ครับสวัสดีครับวันนี้ konpataiban นะครับจะพาท่านผู้ชมหรือว่าเพื่อนๆนะครับมาดูความสวยงามของแม่น้ำโขง นะครับตามริมโขงวันนี้เป็นแก่งหินงามนะครับถ้าเป็นหน้าแล้งก็จะสวยงามกว่านี้ นะครับแต่นี่หน้าฝนน้ำท่วม นะครับตอนนี้ฝนทิ้งช่วง ประมาณหนึ่งเดือนน้ำลดผมก็เลยมีโอกาสได้มา ได้นำท่านผู้ชมมาดูความสวยงามตรงนี้นะครับตะวันกำลังขึ้นที่ฝั่งสปป.ลาวนะครับแล้วก็มีพี่น้อง ชาวบ้านเข้ามาหาปลานะครับเดี๋ยว ไปดูความสวยงามกันครับ ที่นี่แก่งหินงามตำบลนาตาลอำเภอนาตาลอุบลราชธานีนะครับ เสน่ห์แห่งอำเภอนาตาลอยู่ที่นี่ครับ ครับดูบรรยากาศสวยงามตอนเช้าๆอยู่ที่ แก่งหินงามนะครับแต่ตอนนี้ ความสวยงามของแก่งหินงามก็ลดหลั่นลงไป เนื่องจากว่าหน้าฝน น้ำจะเยอะนะครับก็ความสวยงาม ก็จะหมดไปหน่อยแต่นี่ ก็ถือว่าเป็น เสน่ห์อย่างหนึ่งตอนเช้านะครับ ตะวันขึ้น ตะวันกำลังเริ่มขึ้นที่สปป.ลาว นะครับฝั่งที่มองเห็นนั้นสปป.ลาวนะครับ นี่ นะครับ เดี๋ยวดูความสวยงามของ ธรรมชาตินะครับที่นี่ตำบลนาตาล อำเภอนาตาลจังหวัดอุบลราชธานีนะครับความสวยงามของอำเภอนาตาลเสน่ห์นาตาลนะครับ ชาวประมงก็เมื่อกี้ผมมาไม่ทันนะครับก็จะมาดูชาวประมงเขา กู้ลอบดักปลานะครับแต่ก็มาไม่ทัน แต่ก็ไม่เป็นไรก็เก็บความสวยงามของสายน้ำที่ไหลโชย นะครับก็มีฝั่งโน้นมีเรือ นะครับเรือของชาวบ้านที่กำลังหาปลาอยู่ดัก ปลาดัก ด้วยตะข่ายนะครับที่มองเห็นเป็นตะปุ่มสีแดงสีเขียวที่กลางแม่น้ำ ครับนั่นก็คือเป็น ตะปุ่มของ ตะข่ายนะครับภาษาอีสานเรียกว่ามองนะครับดักมองเอาปลาตัวใหญ่ตัวเล็กนะครับ นี่คือความสวยงามที่ผมจะได้นำมาฝากนะครับ konpataiban นะครับวันนี้ก็ลงโขง konpataiban ลงโขงนำ ความสวยงามนะครับมาฝาก ท่านผู้ชมหรือว่าเพื่อนๆนะครับที่เรามองเห็นนั่นจะเป็นว่าน้ำนี่ครับนี่ ว่าน้ำถ้าเราไปดูใกล้ๆนะครับว่าน้ำนี่ อาจจะอยู่ใน กลางโขงนะครับก็อยู่ใน ในโขงเลยนะครับใน ในร่องโขงเลยนะครับเวลาน้ำท่วม ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับนี่ดูใกล้ๆนะครับนี่นี่เหมือนเหมือนต้นนี้นะครับ เหมือนกับบอนไซที่เขาทำนะครับ เหมือนกับบอนไซที่เขาทำ สวยงามมาก นะครับแต่ตอนหน้าแล้งเขาจะแตกยอดตอนนี้ไม่ตายนะครับน้ำท่วมกี่เดือนก็ไม่ตายนะครับ อพอน้ำหมดเขาก็จะแตกยอดขึ้นมามีความทนทานมากเลย นะครับ นี่คือความสวยงามธรรมชาติ นะครับดูน้ำไหล นะครับเดี๋ยว มันเป็นเสน่ห์ที่จะชวน ให้ท่านผู้ชมได้มาเที่ยวกันนะครับ ได้มาเที่ยวกัน ฝั่งด้านโน้นก็จะเป็นตลิ่งที่ทางภาครัฐได้ทำนำหินมา เรียงไว้กันน้ำเซาะกันแม่น้ำโขงกันน้ำโขงไหลเซาะ นะครับเพื่อไม่ให้ตลิ่งพัง นะครับเพิ่งจะทำเสร็จประมาณปีสองปี นะครับฝั่งโน้น ฝั่งโน้นก็บ้านเอ่อ เห็นหลังคาสีแดงแดงโน้นนะครับก็จะเป็นศาลาวัดบ้านดอนงิ้วตำบลนาตาลนะครับ อำเภอนาตาลอุบลราชธานีนี่เองนะครับ ตรงโน้นก็จะเป็นดอนกลาง ดอนกลางนี้บ้านดอนงิ้วนี่น้ำจะไม่ท่วมนะครับ ไม่เคยท่วมสักทีนะครับจะเขาเรียกดอนกลางนะครับ เวลาหน้าฝนก็จะเอาควายไปไว้ตรงนั้นนะครับแต่นี้ผมไปผมไปไม่ได้นะครับเข้าไปข้างในไม่ได้ต้องอาศัยเรือเข้าไปนะครับ ตรงโน้นชาวประมงก็กำลังนะครับชาวบ้านก็กำลัง ผู้ ผู้อวนนะครับกำลัง ผู้อวนเก็บเกี่ยว นะครับ กำลังดักปลานะครับฝั่งโน้นนะครับ กับความสวยงามของธรรมชาติวันนี้ได้นำมาฝาก นะครับก็จะมาดู เขาหาปลาหน่อย มาไม่ทันนะครับมาไม่ทัน ครับ เดี๋ยว นี่คือโขดหินที่เรียงรายอยู่ตาม แม่น้ำโขง นะครับ คนกำลังหาปลานะครับโน่น ขยายให้ใกล้ๆก็จะเห็นเรือกำลังวิ่งมา ครับ การเก็บเกี่ยวความสวยงามจากธรรมชาติ แก่งหินงามลำน้ำโขง ตำบลนาตาลอำเภอนาตาลวันนี้ ถึงแม้ว่า วันนี้มันได้ไม่เยอะนะครับ เพราะว่าเป็นช่วงน้ำน้ำหลาก ช่วงหน้าฝน ถ้ามีโอกาส ถึงหน้าท่องเที่ยวนะครับ หลังมกราไปแล้วผมจะได้ นำเสนอความสวยงามให้ได้ชมกันเต็มอิ่มเลยนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้ พอกันแค่นี้ก่อนนะครับ ลากันก่อนนะครับ สวัสดีครับ